ตัดแปด
ไม่เห็นนะเทรดไม่ได้ เทรดไม่ได้
สองตัวได้เอาดีๆ อีกตัวนึง สวย
เทรดหน่อยเทรดหน่อย
จ้ะ เฮ้ยดำสอง
ไปเพื่อนสอง
พูดไปนะ
โอ้ยไอ้คุณเป็นคนเปิดสโมกเมื่อกี้
ไซเบอร์อยู่ในไซส์นะ
อยู่กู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 
หนึ่งเดินไปตัวนึง
กูเอค่ะกูเอค่ะ
2 2 2 2เมน2 8 8
มี
อ้าวพี่ของกูไอ้สัตว์
ตอนที่สไป
ไอ้
โอ้ยทองขวาอยู่ มันเราจะเช็คเลย
ยืนค้าง
ไปสองตัว
สองตัวสองตัว
เจ็บ40สวย ยังไม่เข้านะ
ไม่ช่วยอะไรนะ
ไม่ต้องช่วยก็ได้เก่งขนาดนี้ อ้าว
เติมสมองเอเมน
โอ้ยติดตก เอาหู้โอ้โหเต้าหู้แม่งโคตรสบายเลยดูดิ
หลังพี่ เอา มาพี่
โอ้โหสูงเลย
อุ้ยโอ้โหโอ้โห
สวย
แปดว่ะ
เออเข้ามาใกล้แล้ว
ตึงเลย ผมมี
เช็คในซ้าย
โอ้โห
ได้บอกบอล
อ๋อ
ทำไมมันแม่นจังอ่ะ
มึงตัวนึง ตัวนึง
สวย
เอามาแล้ว
อุ้ย
ดาวนะวอดาวนะ
ไปใส่หนึ่ง
โอ้ยแม่งยิงโดนหัว
อีกตัวหนึ่ง
มาแล้วได้มาแล้ว ตัวนึง
เอา
อุ้ย
สวย
โชคดีแพ้ไส้สัตว์
ให้มันกลับบีวะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูว่าเดี๋ยวต้องอันนี้ละ
เฮ้ยโอ้โหพ่อมึงอ่ะ สวยสวยชนะ
เออโอ้ยอยู่แล้ว
ไปช่วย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 กูมีโดนอันนี้อยู่
โซว่าเอโซว่า
ตรงนี้ เอาดูเข้าดูข้างในเฮียนี่กูได้ปะ
โปรเทนยิงด้วยรับเตอร์วะ
นี่
แล้ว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 รอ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 
สวย
เฮ้ยมีตัวนึง
เฮ้ย
เฮ้ยได้ตัวได้ control มันได้ control
สวยเพื่อน
yellow yellow
สวย
น่าอยู่ด้วยกันแหละ
สวยสโนสองเพื่อน
สโนเจ็บมากเลยคิวจอยอ่ะ
สโนสองสโนสองสโนสอง
120 120
ตัวละ80อ่ะ
ตัวนี้120สวย
ตีช่วยกูหน่อยอ่ะพี่พร้อมกัน
หนึ่งสองสามไป
ใจขี้โกงอ่ะ
มีไกลตัวหนึ่งมีซ้ายตัวหนึ่ง
เห็นอะไรเพื่อนเห็นอะไรละ
เพราะว่าตัวนึง ไซส์
โอ้ขวาใส่กูเลย
อาทิน
ที่ขวาเข้าหัวเฮียโคตรเวอร์
ไปแล้ว
เฮ้ยได้โอ้เกือบแล้ว เวกเตอร์เฮ้ยมันเวอร์มากเลยว่ะไอ้เหี้ย
ในซ้ายเคลียร์ปะ
เฮ้ยได้เหี้ยชายแล้วมึง ก็เล่นก็ยิงไอ้หนุ่ม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยมันเวอร์จริงมันเวอร์จริงเวอร์จริงเหี้ย
มีสโมลูกเดียวมีสโมลูกเดียวไม่ใช่สเปรย์
ที่เราไม่มีฮิวเสียดายจัด
ได้อย่าไปบวกเยอะ
เฮ้ยออกมา
อย่าอ่อนไอ้สัตว์
ขวาลงได้
เล่นหน้าเล่นหน้า ไป
มี
มีแฟลชไหม
มีแล้ว
โนว่ะ
ได้ทำอะไรวะ
ระวังเอเมน
โอเคอยู่ขวาอยู่ขวา
เชี่ยนี่
โหแล้วซ้อนกูทัมมิ่งจัด60
เด็กขวาล่าง
ฟินิอยู่บนวอลฟินิอยู่บนวอลฟินิอยู่บนวอล
ขวาขวา
ลงมาลงแล้วสวย
สวย
ดูอีก น่าจะเฟกไหม ที่ไหนอะ
โอ้โดนแฟดว่ะ โยได้ปืนเพื่อน สองตัวเลย สวย ไปพี่มอน
โลกูโล
มีฮิวปะ
มี มันอยู่ข้างบนนะ ไม่เป็น
เออให้ได้ไป
อยู่ขวานะ
โดด
โอ้มันจะดันเก็บลูกแก้วเมื่อกี้มันทำอย่างงี้
หายแล้ว
โอ้ มาช่วยเพื่อนมาช่วยเพื่อนหน่อย
โดนตันเหมือนกัน เพื่อน
หลังหนึ่งหลังหนึ่งหลังหนึ่ง
เอ้ย
หมด
ฮอยังอยู่ฮอยังอยู่
แต่เอาฮิวก่อนเปล่า
จะตาย
อยู่ฮอตัวท้ายอยู่ฮอ
ตาย
ดาวดาว
สแกนให้
แค่ชอบอะเจ็ดปะ
ยิงสแกนคนนึง สวย
โอ้ยวอลปิดกูไปช่วยไม่ได้
ฉันเปิดนะกูมีออฟกูเล่นออฟกระตัด มีนี่
ไปตรงใดคุยไหม
วดาววดาว
สายใกล้สายใกล้สายใกล้
ไปเอามันไปเอามันกูจะ เป็นเจ็ดอะ กำลังไปตรงมึงเลย
เพื่อน
สายใกล้สายใกล้
ไม่ช่วยยังไงอะถอยมันก็ได้นั่นหนีมันเลย
นี่
โอ้ยสวย สวย
ตีเมียนติ
มันอยู่นี่ครบนี่ หลังวอหลังวอซ้าย
หลังเพื่อนโอ้โห เดี๋ยวมันหมดเลย ถ้ามันยิงเวอร์จังไว้สัส
ที่อะไรวะ ที่กูทำให้ดูเมื่อกี้ว่ากูโดนอะไร
ซ้ายขวา
เพื่อนผมเฮ้ยเฮ้ยลำแลมแลมลำลำพอมแลมแลมแลม
ใครบอกแค่ข้างบน
ไอ้จริงเวลามันมีแฟดเปิดให้ตัวเองอ่ะ เฮ้ยกิเช่นพี่ ไม่ให้ ไอ้โบเบ้เอ้ยแล้วบนตัว เดี๋ยวไปช่วยไปควายมา ฟัก ไม่ไวเปอร์โง่ว่ะ อันติดนะ ซ้ายได้ปะเดินเดินไหลเข้าซ้ายได้ปะ เข้าซ้าย มาแล้วพี่มาแล้ว โอ้ ถึงตัวหนึ่ง สวย
ไม่จีถึงเลือกตัวนี้มาวะมันจะเอา
อีกตัวนึง
ตอนนั้น
โอ้โห
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ศูนย์ศูนย์
พ่อมึงคือ
เอาปืนแล้ว
เดิมได้อยู่ตอนนี้คือตอนนี้
แต่
บิมสปอนหรือไม่ก็เทาโลบอ่ะ
อีกตัวนึง
ไอ้เหี้ยนี่
โอ้โหเฮียลุงกูเฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนมาแหละทำไปเล่นไปยิงไป
ทัวร์
เชี่ยต้องให้คนดูผ่านว่ะ ผมจะเรียกพี่ตั้งนานแล้วว่าให้ดูผ่านให้หน่อย โอ้ย
สวย
สวยกูหน่อย
ลิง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 
หลังว่าต้น
เข้าไม่ก็บีลิงอ่ะ
ตัวนึง
55เคโอ อย่ามาเชิงกับเพื่อนกูนะ กูว่ามันเข้าบี
ได้หลัง
สวยให้เป็นตัวหนึ่ง
ดูอยู่ไหนวะ